โอเคนะครับ ก็มาต่อกันดีกว่า โอเค หลังจาก โอเคครับ คราวนี้ผมเพิ่งไปซื้อเนี่ยมาเนี่ย mushroom เนี่ยครับ mushroom หลอก ต้นไม้ mushroom อ่ะนะครับ โอเค ก็เป็นพืชผลผลิตใหม่ครับ หลังจากที่เราผ่านแรงดาวเดียวมาได้ เนี่ยครับ เราจะสามารถเก็บเห็ดได้ครับ ตรงนี้ จากตรงนี้ เห็ดบางอย่างเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาอธิบายครับ ตอนนี้เราสามารถเก็บเห็ดมัสลูมได้ โอเค เราก็มาเก็บเกี่ยวดีกว่า คือผมเพิ่งใส่มันเข้าไป โอเค ได้สโนว์เฮิร์ต วิธีใส่มันก็เนี่ยครับ เราดูรายการที่เราสามารถใส่ได้ก็หยิบไป แล้วก็เราจะสามารถเพิ่มเลเวลพูดผลผลิตได้โดยการใช้อะไรตัวช่วยเร่ง มันจะมีมูลไม่ก็ไส้เดือนอะไรเงี้ย โอเค แต่ก็ผมไม่ใส่ ต้องประหยัดไว้ก่อนนะครับ ก็รีบเล่นแบบไม่อัปเกรดเลยตอนนี้คือเล่นแบบ โอเค แล้วก็โอเคได้ปลา โอเคครับ แล้วก็เห็ด เราสามารถเก็บเห็ดได้ เย่ ได้ บูมัดรูม แล้วก็โทกรูม สำหรับเห็ดพิษนะครับ เห็ดพิษ ไม่น่าเชื่อเห็ดพิษกินได้ด้วย ติดแล้วกินแล้วติดพิษ นะ <laughs> ครับ โอเค อันนี้คือสามารถ คือเราสามารถเลือกตาข่ายได้ แล้วก็เลือกใช้เทมหลอกล่อแมลงอ่ะ คือหลอกล่อแมลง แมลงอะไร นะ <laughs> ครับ หลอกล่อแมลงนะครับ อันนี้ก็ขุดแร่ต่อไป ขุดแร่ต่อไป สู้บอสก็นานเอาเรื่องนะครับ ก็ มียุง เพิ่งทาอะไร ซอฟต์แวร์ ที่ไล่ยุงอ่ะ โอเค แล้วก็จัดของก่อน ผมจะจัดของอย่างเงี้ย ได้หนังแมลงมา ได้ปีกแมลง เกฟฟู อันนี้ขนนกของเกฟฟูนะครับ แล้วก็เก็บไว้แถวนี้ไปก่อน โอเค เอาละ <coughs> โอ้ย โอเค เราก็เหมือนเดิมครับ ไปอะไร ไปลูกหมูหมู มา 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 พี่ นั่นนั่นลาลาลา เยี่ยม โอเค เฮ้ย กระสุนพิษนี่รู้สึกมันหมดยาวเรื่องไง ก็เล่น <laughs> ผมเล่นวิธีนั้นเลยอะ ไม่ยอม คือมันติดพิษแล้วผมก็หยุดใช้อะ โอเคมา ก็เริ่มไปต่อไป คราวนี้ quest อะไรดีเอา quest ล่าบอสก่อนแล้วกัน มาคราวนี้ เอา quest เกรจักิโอเค เกรจักิยักษ์นะครับ โอ้ย Paint the Paces อะไรไม่รู้ Bikini Quake โอเคมาโซนใหม่แล้วนะครับ เป็นโซน desert อะ ตอนแรกๆก็ยังมีนี่อยู่ โอ้ ได้คูดินครับสำหรับ เสียงอะไรอะ คู เอ๊ะยุงเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ โอเคมาแล้ว น่าจะเป็นไก่ครับ ไก่ที่มาบ้านเราครับ มันมาหาอาหารแถวเนี้ย หาไส้เดือนคุยอะไรนู่นนี่ไปต่างๆนานา ไล่มันไปกี่ครั้งกี่หนมันก็ยังมาเหมือนเดิม โอเค โอ้ย นี่ไงหนึ่งที มา อย่าสนใจพวกไอ้พวกนี้ดีกว่า เราไปสู้บอสดีกว่านะครับ แรกๆก็จะมี supply โอเค ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ยากอะไรมากหรอก เพียงแต่มันเร็วเฉยๆนะครับ มา มันไวเฉยๆอะ วิธีใช้ลูกหนูฝนนี่ก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ นอกจากมันไวมากอะ ต้องใช้วิธียิงธรรมดาเอา และรู้สึกมันไม่ได้แพ้พิษด้วย อุ้ย อย่างว่ามันตีไวนะครับ ไอ้ลูกน้องนี่มาอยู่ได้ มันไส้ยิงก่อน อ๋อติดแล้วนี่ เปลี่ยนกระสุนก่อน ไอตัวนี้ <laughs> มันตามติดเลย ขอจัดการ เนี่ยดูดิครับมันไวอ่ะ ก่อนอื่นไอหมันไส้อ่ะ ไอพวกนี้มันโดดอะไรตั้งหนาเนี่ยฮะ หมันไส้หมันไส้ อ๋อมันตามติดเลยเฮ้ย จึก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  พี่ไม่ได้ผลกับมันจริงด้วย คือถ้ามันได้ผลมัน อุ้ยหนอนเนี่ย นี่แน่ โดนสองลูก อะไรอ่ะ แล้วโผล่มาเรื่อยๆเหรอ โอ้ยแย่แน่อย่างงี้เติมเลือดก่อนแล้วกัน อืม รำคาญเนี่ยลูกน้องเยอะมากครับ ไอ้จักกี้จักกี้เนี่ย ปกติผมใช้ไอ้ปืนอ่ะยิงกระสุนลูกปลายเข้าไปอ่ะเลี่ยงหมดเลย หลบ มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย มาใส่กระสุน ให้มันติดพิษนิดหน่อยก็ยังดี ถึงแม้มันจะไม่แพ้ก็ตาม อืม นี่ ลบ ตัวมันเล็กอ่ะดูดิยิงยากอ่ะ เนี่ยมีบังมันอีก อืม เต็มหัว โดน <laughs> โดนระเบิดนะครับ เอามันโกรธละ โดนติดพิษละ หลบ ความจริงมันหลบง่ายนะครับ อืม จึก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  ขอจัดการลูกน้องก่อน เรียบร้อย ลบ ไอ้ทาสเฮ้ยอะไรกัน โอ้ โหมันใช้ทีเลย เอาไม่โดน โอ้ยมันชนทีเลยเฮ้ย มันไฟลูกน้องอ่ะฆ่าก่อน โดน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  โดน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  สู้ยากอะ ลบ อาวุธก็ยังไม่ได้อัปเกรดเลยอะนะครับ อุ้ย เฮ้ยลบ ใส่กระสุนก่อน เฮ้ยมันหิวแล้ว โดนหน้าหมดแล้วกระสุน <laughs> แมววิ่งโคตรไว รู้สึกมันจะไปกินอาหารนะ อุ้ย นั่นไงจริงๆด้วยนะครับมันจะไปกินอาหาร เล็งกดยิง รู้สึกมันจะ3ทีนี่แหละ งาน3ทีจริงด้วย โอ้ยโดนเต็มหน้า กระเด็น จุดนอนมันน่าจะอยู่ตรงเนี้ย โดนแล้ว โดน <laughs> มันสงัดง่ายยังเลย ตูมเฮ้ยอย่าบังสิเฮ้ย โอ้ยหมันไฟเฮ้ย หมันไฟเฮ้ยยุ่งอ่ะ โอ้ยโดนตอดเลือด มันโกรธแล้ว ยาหมดแล้วเนี่ย ลบ ลบ อุ้ย ยิงยากอะนะครับ โอ้ยแมวเราก็เนาะ เฮ้ยลบ ยิง เซฟ เฮ้ยทำไมอะไรกัน ช่างเถอะเก็บก่อน อะไรอ่ะสวิปเปอร์ มันยังไม่เป๋เลยนี่หว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้ว เนี่ยครับ ถ้าอยากปูอ่ะต้องเก็บเจ้านี่ครับ <laughs> มูลครับมูล แมวเราเรียบร้อยไปแล้ว ไม่ต้องร้องครับเจ้านายของเจ้าพวกเจ้าเดี้ยงไปแล้ว Monster Ball S โอเค ใช้เวลาสู้บอสประมาณ8 นาทีเองอะ โอเค จบ เอาละได้มาแล้ว ฮะอะไรอะ King Fucker หรือฟุกโตเหรอ เรจกิ โอเค เซฟ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ขอหยุดนะหยุดถ่ายไปเก็บผลผลิตนะครับ โอเคนะครับก็มาต่อกันดีกว่าโอเค มาทำ quest ต่อไปนะครับ <laughs> ความ quest อย่างรวดเร็ว เอาอันนี้ก็มี quest จักกีนี่ว่ะใช่ เอ๊ะมัน quest มันเพิ่มขึ้นแปลกๆนะครับ โอเคตอนนี้เรา ทำ quest ล่าไอตัวนี้ด้วยกันนะครับ อะไรอ่ะเล้าลอสนะครับทำ quest นี้อันนี้เป็น quest ล่า monster นะครับเฉยๆโอเคครับเดี๋ยวขอถ้าจากการเจ้านี้เสร็จก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ใกล้ได้เวลาที่คุณพ่อจะตื่นแล้วนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็จะมาโซนใหม่เป็นเขตป่าดงดิบอะครับ โอเค ถ้าไม่มีบอสบอลนั้นแปลว่าไม่มีบอสอยู่แถวนี้นะครับ อันนี้ให้จัดการ AI และล็อก5ตัวก็แค่นั้นนะจบเกมอะง่ายๆเลย เนี่ย ตัวอะไรไม่รู้อะแต่เรียกว่าไอ้กิ้งเกลือ ไม่ยากอะไรมากครับ ขอใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ขี้เกียจเก็บไว้ละ ไฮดราเหรอ หนังไฮดรานั่นเหรอ หมุนไปทางนั้นไม่ได้อะ โคตรลำบากเลยนะครับ อุ๊ย ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว หมุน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 โดน ตายเพราะพิษ เผาไฮดราเหรอ ไฮดราที่มันมีไอ้เขี้ยวพิษที่มันโคตรโคตรโหดนะนี่ว่า ก็อย่างว่าเกมนี้เป็นเกมญี่ปุ่นอะ <laughs> เกมภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เอาแปลเป็นภาษาอังกฤษสักนิดสักหน่อยเพื่อให้เราเข้าใจ แต่แมวอย่ายุ่ง เพราะว่าปกติถ้าผมเล่นภาค2อะ Monster Hunter Freedom Youth อะก็เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลย เอ๊ะใช่หรือเปล่า นั่นไงใช่แล้วนั่นไงเจอแล้วทำไมเจอจักกิแถวนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ใช่จักกิมันไม่ใช่จักกิธรรมดา โอ้มันตามตูดเลยเฮ้ย เอามีเวอร์ดิ คุณพ่อตื่นแล้วนะครับ อุ้ยโดนอะไรเนี่ย อ๋อคุณพ่อคุณแม่กลับมากันหมดเลยครับ เสียงดังกันมากเลยตอนนี้ อ๋องั้นเดี๋ยวขอหยุดสักครู่นะครับมีแขกมาครับ โอเคนะครับก็กลับมาต่อกันดีกว่าหลังจากที่ ลูกค้าของคุณพ่อนะครับไปแล้วโอเคมาก็ลุยกันต่อ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เสร็จครับเพราะว่าคุณพ่อหน้าน้องสาวครับตื่นหมดแล้ว พี่ขอจัดการพวกนี้ก่อน บอกให้นายเงียบบอกให้น้องสาวเงียบนะน้องสาว ไอ้ตัวนี้ตายยากสักหน่อยนะครับ กระสุนเหลือลูกเดียวแล้ว โอเค Monster Ball X โอ้ย เดี๋ยวหาอีกสักตัวหนึ่งก็จบการเล่นดีกว่า
ฮาน่าเดือนนี้เงินป๊าป๊าเยอะไหม ฮะนี่ฮาน่า
เยอะมาก
เงินฮาน่าเลยเห็นไหมว่าป๊าได้เยอะไหมวันนี้
ก็คุณพ่อก็ โอเคก็ไม่ใช่คุณพ่อ
กี่บาทอ่ะ
600,000ค่ะ
โอ้
650,000ดูสิแบงค์พันทั้งนั้นเลยดูสิ
เป็นพัน ยังพันทั้งนั้นเลยเหรอ
แบงค์ทั้งนั้นเลยดูสิ เงินนี่ฮาน่า
อืม
เฮ้ยดีดี
เห็นไหม
ดี
ดี
ใช่ครับ
ดีกว่า
เออรวยรวยรวยเนาะฮาน่าเนาะ
เออ
รวยไหมฮาน่ารวยไหมรวยรวยรวยถือไว้ถือไว้เข้ามาหาฮาน่าเยอะๆเนาะ
อุ้ยเอ้ย
ฮาน่าเนาะ
ไม่รู้ไง เราเห็นว่าตกลงมาก่อนทำไมไม่ตกลงมาหายว่า
โอ้ย ก็คุณพ่อก็ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรนะ รับซื้อที่ดินอะไรประมาณนั้นนะครับ
ดูสิ
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายช่วงนี้เท่าไหร่เพราะว่าคุณพ่อเป็นช่วงที่คุณพ่อตื่นอับ จบ โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ย มาจากไหน
เกิดไม่ได้
นายเงียบหน่อยค่ะ อุ้ยแมววางกับดักแมววางระเบิด นะครับ โอ้ เก็บก่อน โอ้ยอย่ายุ่งดิเฮ้ย
นะคะ
โอเค เก็บของ
โอ้โหไม่เห็นเลย
เงิน650,000ครับ
ไปมาแล้วนะ
ก็จะว่าเยอะก็เยอะก็เยอะพอสมควรครับแต่ว่าก็ ก็บอกให้น้องสาวเงียบหน่อยนะครับ <laughs> ก็เงียบหน่อยจนกว่าผมจะถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ เงินเยอะก็จริงแต่ก็ต้องใช้อย่างประหยัดครับ เพราะว่าใช้อย่างฟุ่มเฟือยนี่รับรองหมดไวมากแน่นอนครับ โอเค เรื่องเงินก็นะ เรื่องเงินเงินนะครับ โอเค เรื่องเงินเงิน โอเค ก็ผ่านละ โอ้ walking sale เชลนะครับ โอเค 100 Residing Paradise โอเค เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย